บางครั้งนะคะ ถังขยะที่เราตั้งไว้หลังบ้าน แล้วก็คิดว่าถังขยะเราใหญ่นะคะ พ้นนะคะ พ้นจากสุนัขที่จะมาคุ้ยเขี่ยแต่เรากลับจากทำงานเราก็เห็นถังขยะล้มทุกวันเราก็สงสัยว่ามันเกิดจากอะไรนะคะ ตอนนี้หาคำตอบไปแล้วจ้า นี่เลย ตัวที่ทำให้ถังขยะล้มนะคะ ไม่ใช่สุนัขที่ไหนเลยนะคะ แต่เป็นเจ้าตัวนี้นะคะ ดูวิธีการกินของมันนะคะ มันกินทุกอย่างเลย แม้กระทั่งเศษอาหารที่ติดตามถุง โดยเฉพาะถุงพลาสติกนะคะ ที่ใส่เนื้อมาหรือว่ามีกลิ่นเนื้อสดๆติดอยู่ มันก็กินไปหมดเลยนะคะ มันคุ้ยเขี่ยหาของสกปรกกินในถัง นี่แหละค่ะ ตัวที่ทำให้ถังขยะล้ม